สวัสดีวัยรุ่นไทยสายเสี่ยงดวง EP 2ครับต่อเนื่องกันมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมนะจ๊ะ นะจ๊ะรักนะจ๊ะอะไรแบบนี้นะ EP 2นี้แอดมินก็จะไปอย่างรวดเร็วเหมือนเดิมนะครับพอมีเวลาซื้อหากันอยู่ EP 2นี้จะลงกันถึง2ตัวซ้อนก็คือ ออกไล่เลี่ยกันนะไทยเช้าออก 10 โมงนะครับผมนะ แล้วก็ลาวทีวีออก 10 โมงครึ่งนะครับสำหรับ สายเน้นสายเข็นก็มาที่บ้านหุ้นอย่างเซียนที่นี่ที่เดียวครับ <laughs> เข็นเข็นถ้ามันมาก็มาเข็นเข็นนะอาจจะบอกให้ถ้าตายก็ตายแบบเข็น ถ้ามันตายนะมันก็ตายแบบเข็นเข็นเหมือนกันแหละ เป็นไงล่ะมาเข็นตายเข็นก็มีนะครับผมแต่อย่างว่าครับเราคนที่จะเสี่ยงดวงนะเราก็ต้องการที่จะมีกำไรใช่ไหมล่ะ ถ้าเราเสี่ยงแล้วมีกำไรคุ้มในการเสี่ยงของเรา ตอบแทนกลับมา3เท่าตัว4เท่าตัวอะไรแบบนี้ในการลงทุนสมมติเรารูดตัวเดียว ลงทุนบนล่าง19ก็39บาท39บาท ก็2เท่าตัว3เกือบ3เท่าตัวนะครับนะใช่ไหมล่ะ มันก็คุ้มนะครับสำหรับการลงทุนที่เราจะเสี่ยงนะครับคุ้มกันนะถ้าเผอิญมีเด้งๆแบบนี้ก็โอ้โหเป็น6เท่าตัว6เท่าตัว เกือบ7เท่าตัวเกือบ7เท่าตัวถ้าเจาะเด้งเข้าไปอีกนะมึงเอ้ยอยากจะบอกว่ามึงเอ้ยเลยแหละแต่ไม่ต้องห่วงครับที่นี่มีเด้งประจำตรงๆบนล่างแน่นอนครับผมเมื่อวานนี้ไทยหุ้นไทยก็เข้าไป3รอบนะครับผมนะ2รอบหรือเปล่ามีททกับไทยบ่ายนะททกับไทยบ่ายนะครับผมหรือ3รอบเนี่ยจะไม่ได้นะประมาณนี้2รอบหรือ3รอบนะแต่ที่แน่ไทยเย็นนะตายครับผม ที่แน่ๆนะไทยเย็นนะตายแต่ที่เด้งมากก็คือไทย บ่ายนะครับ3เด้งครับเจาะ ตรงๆบนล่างแล้วก็ ตัวรูดนะครับได้ก็3เด้งนะครับผม ไปดูไทยเช้าของเรากันนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเกิน ทักทายกันก็ไปดูกันเลยดีกว่าเอาเริ่มจากไทยเช้าก่อนนะครับ ไทยเช้าแอดมินฟัน2นะครับจอนิน52452นะครับผมเอาไปนู่นไอ้นี่52นะครับ5224 5123 6214นะครับ โชคดีมีตังใช้นะครับเดี๋ยวแอดมินกึบกาแฟก่อนแป๊บนึงมดมันก็จะโอ้โหเร็วมากเลยไอ้มดดำๆนี่ได้กลิ่นน้ำตาล นี่จะไปสู่ กวนวัยรุ่นจริงๆ กวนใจวัยรุ่นมันได้กลิ่น น้ำตาลนะมาเร็วมากไอ้มดดำๆเนี่ย <coughs> ขออายแป๊บนึง เช้าๆไอแบบนี้แหละครับ ตามภาษาคนดูดบุหรี่เนาะ จบที่ใช้เช้าแล้วนะเราก็จะมาที่ต่อที่ลาวทีวีนะครับเอาขึ้นมาอีกหน่อยลูก ลาวทีวีออก 10:30 นะครับเว็บหลายๆเว็บนะก็มีซื้อหากันนะสำหรับใครที่ไม่มีก็ปัก คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแอดมินได้นะครับแอดมินก็จะมาลง ให้นะลิงก์ลงลิงก์ให้นะครับผมนะ สำหรับใครที่อยากตามชัวร์แน่นอนครับผมลาวทีวีแอดมินฟัน2ครับผม3หางนะครับ2927และ79 729โชคดีมีตังใช้มาดูคอมเมนต์ลาว ทีวีของแอดมินนะครับแอดมินมั่นใจมา ปัก10บน เน้นไปอีกครับผม ปักหลัก10เน้นไปอีกนะ ทั้งบนทั้งล่างนะ ปักหลัก10นะครับผม ทุกๆเว็บก็จะมีแยกปักนะครับผมปัก10ปักหน่วยปักบนปักล่างอะไรแบบนี้เราก็ เน้นมันไปที่10หลัก10ทั้งบนทั้งล่างนะครับโชคดีมีตังใช้ขอให้ทุกคนร่ำรวยเช้านี้คิดดีทำดีแล้วก็จะโชคดีนะครับผม